ไม่ firm เหมือนแต่ก่อนเพราะเรากินเยอะ ก็จะอ้วน ตลอดนะคะทั้งผู้ติดตามนะคะแล้วก็เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ในเฟซบุ๊กและครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ สองสามนาทีนะคะแล้วก็จะเล่นต่อนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาให้การสนับสนุนและรับชมนะคะขอบคุณมากนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ไม่มีอะไรมาก พูดไปแล้วมันเหนื่อยค่ะออกกำลังกายมีกำลังออกกำลังกายที่ดีนะมันก็ต้องเหนื่อยนะ พี่ไก่ฟ้าจะอัดคลิปสักสาม สามสามนาทีจะถึงไหมเนาะ เอาเร็วหน่อยนะ ช้าไป อันนี้คือทางลาดนะคะเกือบสี่สิบห้าองศา เลยเลยเดิน เดินแล้วก็ทำให้เราเหนื่อยนะแต่ไม่เป็นไรค่ะการไฟฟ้ามหานคร from Thailand นะคะจะมาออกกำลังกายนะคะอีกแล้วนะคะหลังจากที่ร้อนมานานนะคะ เอ่อ ไม่ firm เหมือนแต่ก่อนเพราะเรากินเยอะ ก็จะอ้วน ขอสตาร์ทเลยนะคะ ออกกำลังกายกันค่ะ ส่งงานตามปกตินะคะ เดี๋ยวก็จะออก อาทิตย์สัก สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ไก่ อันนี้คือทางลาดนะคะเกือบสี่สิบห้าองศา เลยเลยเดิน เดินแล้วก็ทำให้เราเหนื่อยนะแต่ไม่เป็นไรค่ะการไฟฟ้ามหานคร from Thailand นะคะจะมาออกกำลังกายนะคะอีกแล้วนะคะหลังจากที่ร้อนมานานนะคะ เอ่อ อันนี้คือทางลาดนะคะเกือบสี่สิบห้าองศา เลยเลยเดิน เดินแล้วก็ทำให้เราเหนื่อยนะแต่ไม่เป็นไรค่ะการ ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ไก่ทุกท่าน จะต้องก่อนค่ะ สองสามนาทีนะคะแล้วก็จะเล่นต่อนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาให้การสนับสนุนและรับชมนะคะขอบคุณ แต่ก็จะเดินต่อนะคะอัดคลิปส่งงาน ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ที่ให้การสนับสนุนพี่ไก่ฟ้ามา สองสามนาทีนะคะแล้วก็จะเล่นต่อนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาให้การสนับสนุนและรับชมนะคะขอบคุณขอสตาร์ทเลยนะคะ ออกกำลังกายกันค่ะ ส่งงานตามปกตินะคะ เดี๋ยวก็จะออก อาทิตย์สัก เอาเร็วหน่อยนะ ช้าไป ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะพี่ไก่ฟ้าก็จะยุติแค่นี้ก่อนนะคะที่จะส่งงานค่ะแต่เดี๋ยวก็จะออกกำลังกายต่อค่ะขอบคุณ แต่ก็จะเดินต่อนะคะอาทิตย์ส่งงาน ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ให้การสนับสนุนพี่ไก่ฟ้ามา ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ แต่ก็จะเดินต่อนะคะอาทิตย์ส่งงาน ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ให้การสนับสนุนพี่ไก่ฟ้ามาไม่ firm เหมือนแต่ก่อนเพราะเรากินเยอะ ก็จะอ้วน เรานะคะทั้งผู้ติดตามนะคะแล้วก็เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เฟซบุ๊กและครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะทุกท่าน จะต้องก่อนค่ะ มากนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ไม่มีอะไรมาก พูดไปแล้วมันเหนื่อยค่ะออกกำลังกายสองสามนาทีนะคะแล้วก็จะเล่นต่อนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาให้การสนับสนุนและรับชมนะคะขอบคุณไม่ firm เหมือนแต่ก่อนเพราะเรากินเยอะ ก็จะอ้วน ตลอดนะคะทั้งผู้ติดตามนะคะแล้วก็เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เฟซบุ๊กและครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ อ่ะ รู้สึกว่าร่างกายมันแบบ มีกำลังออกกำลังกายที่ดีมันก็ต้องเหนื่อยนะ พี่ไก่ว่าจะอัดคลิปสักสาม สามสามนาทีจะถึงไหมเนาะ มากนะคะพี่ไก่ว่าก็ไม่มีอะไรมาก พูดไปแล้วมันเหนื่อยค่ะออกกำลังกายสองสามนาทีนะคะแล้วก็จะเล่นต่อนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาให้การสนับสนุนและรับชมนะคะขอบคุณค่ะทุกท่าน จะต้องก่อนค่ะ มากนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ไม่มีอะไรมาก พูดไปแล้วมันเห เหนื่อยออกกำลังกายค่ะทุกท่าน จะต้องก่อนค่ะ แต่ก็จะเดินต่อนะคะอาทิตย์ส่งงาน ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ให้การสนับสนุนพี่ไก่ฟ้ามาไก่ฟ้ามหานคร from Thailand นะคะจะมาออกกำลังกายนะคะอีกแล้วนะคะหลังจากที่ร้อนมานานนะคะ เอ่อ ขอสตาร์ทเลยนะคะ ออกกำลังกายกันค่ะ ส่งงานตามปกตินะคะ เดี๋ยวก็จะออก อาทิตย์สัก เอาเร็วหน่อยนะ ช้าไปขอสตาร์ทเลย ออกกำลังกายกันค่ะ ส่งงานตามปกตินะคะ เดี๋ยวก็จะออก อาทิตย์สักไม่ firm เหมือนแต่ก่อนเพราะเรากินเยอะ ก็จะอ้วน ค่ะทุกท่าน จะต้องก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ไก่ไม่ firm เหมือนแต่ก่อนเพราะเรากินเยอะ ก็จะอ้วน แต่ก็จะเดินต่อนะคะอาทิตย์ส่งงาน ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ให้การสนับสนุนพี่ไก่ฟ้ามา ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ แต่ก็จะเดินต่อนะคะอาทิตย์ส่งงาน ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ให้การสนับสนุนพี่ไก่ฟ้ามาไก่ฟ้ามหานคร from Thailand นะคะจะมาออกกำลังกายนะคะอีกแล้วนะคะหลังจากที่ร้อนมานานนะคะ เอ่อ เอาเร็วหน่อยนะ ช้าไปสองสามนาทีนะคะแล้วก็จะเล่นต่อนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาให้การสนับสนุนและรับชมนะคะขอบคุณด้วย อันนี้คือทางลาดนะคะเกือบสี่สิบห้าองศา เลยเลยเดิน เดินแล้วก็ทำให้เราเหนื่อยนะแต่ไม่เป็นไรค่ะการ ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะพี่ไก่ฟ้าก็จะยุติแค่นี้ก่อนนะคะที่จะส่งงานค่ะแต่เดี๋ยวก็จะออกกำลังกายต่อค่ะขอบคุณ เอาเร็วหน่อยนะ ช้าไป ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ได้นะคะพี่ไก่ฟ้าก็ไม่มีอะไรมาก พูดไปแล้วมันเหนื่อยออกกำลังกาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ไก่ เอาเร็วหน่อยนะ ช้าไป แต่ก็จะเดินต่อนะคะอัดคลิปส่งงาน ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ที่ให้การสนับสนุนพี่ไก่ฟ้ามาตลอดนะคะทั้งผู้ติดตามนะคะแล้วก็เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ในเฟซบุ๊กและครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ สองสามนาทีนะคะแล้วก็จะเล่นต่อนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาให้การสนับสนุนและรับชมนะคะขอบคุณ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ไก่มากนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ไม่มีอะไรมาก พูดไปแล้วมันเหนื่อยค่ะออกกำลังกายไฟฟ้ามหานครฟ้าไทยแลนด์นะคะจะมาออกกำลังกายนะคะอีกแล้วนะ